อุ้ย
ลุยน้ำกันแบบนี้เลยทีเดียวนะคะ
โชคเลย
นี่แหละค่ะทีมงานของอาจารย์ขุนกวี ศรีสยามแห่งสำนักวิมารอสูรอำเภอบางบางแพจังหวัดราชบุรีนะคะพาทีมงานไปที่จังหวัดบึงกาฬขึ้นถ้ำนาคาแล้วก็ลงเรือไปกลางบึงโขงหลง ที่เกาะดอนโพนะคะไปทำพิธีบวงสรวงปู่อือลือนคราช
ครับ
หลังจากที่มีการตั้งบายสีเครื่องเส้นบวงสรวงเรียบร้อยแล้ว อาจารย์ขุนกวีกับทีมงานสองคนล้วงค่ะ
แมวจับ
ล้วงอะไรอะ
ไห
ใช่ถูกแล้วค่ะนะคะให้โชคให้ลาภกับคนที่ติดตามด้วยนะคะ เป็นเลขอะไรท่านดูเองนะคะ
เลขสามนะครับหวยนะหวยก็เรียนสวย อันนี้หยิบนะครับหยิบหวยนะครับอันนี้หยิบหวยนะนะครับหยิบหวยครับหยิบหวย
สาม
สามแล้วสามแล้วเลขสามนะครับหวยนะ
สามสี่
สามสี่หนึ่งสามสี่
สี่นะครับ
สามสี่
สามสี่แปดสาม
สามสี่สามอ่าทีเดียวแมว
จับมาแล้วครับ
เม็ดแรก
เลยครับ
เจ็ด สองสามสองเจ็ดสามค่ะ
สองเจ็ดสามนะครับสองเจ็ดสามนะครับ
อ่ะนี่แหละค่ะเก็บไว้ไปเป็นข้อมูลไม่เสียหาย
ครับ